1 2 3 4 แฮ่ 1 2 3 4 แฮ่
โอตา ไอโอตา เออ มึงมีขี้เถ้าเปล่าวะ เออมึงไม่ต้องรู้หรอกนะมีป่ะ แล้วเรารีบเอามาเองเลยนะมึงเอามาเองโอเคไหม
1
เออแค่นี้นะเดี๋ยวกูไปนอนแล้ว
2 3 4 5เฮ้ย เฮ้ย นอนแล้ววะ คน 1 2 3 4
ใกล้ขนาดนี้ สิงผมเลยดีกว่า
เฮ้ย คุณเห็นฉันแล้วเหรอ
เห็นตั้งแต่แห่แรกแล้ว
Yes เห็นฉันแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ย Yes
yes ใช่ yes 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 yes
จนเมื่อได้พบเจอเธอ สิ่งเหล่านั้นก็พลันสลาย